มาเริ่มต้นข่าวสารเรื่องแรกค่ะ วันนี้กับในเรื่องของการอนุมัตินะคะ การเพิ่มสิทธิประกันสังคมรักษามะเร็ง โรงพยาบาลรัฐและเอกชนค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ที่เป็นผู้ที่มีประกันสังคมนะคะ คุณผู้ฟังก็มีข่าวดีมาฝากกันนะคะ ซึ่งได้รับการอนุมัติแล้วนะคะ ในเรื่องของการเพิ่มสิทธิประกันสังคมในเรื่องของการรักษาโรคมะเร็งนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะ พลตำรวจโทนายแพทย์ธนา ธุระเจน ประธานคณะกรรมการการแพทย์กองทุนประกันสังคมนะคะ ก็ได้มีการกล่าวถึงในเรื่องนี้นะคะ ภายหลังการประชุมบอร์ดแพทย์กองทุนประกันสังคม เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งก็ได้มีการพิจารณาแล้วก็เห็นชอบค่ะ ให้มีการปรับประกาศคณะกรรมการการแพทย์เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพให้ผู้ประกันตนได้เข้าถึงการรักษาโรคมะเร็งได้อย่างสะดวกแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ โดยผู้ประกันตนที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง สามารถเข้ารับบริการยังสถานพยาบาลที่ไหนก็ได้ค่ะ ทั้งสถานพยาบาลรัฐและก็เอกชนที่ทำความตกลงกับสำนักงานประกันสังคม ที่มีศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยนะคะ การดูแลรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง เป็นไปตามมาตรฐานที่สำนักงานประกันสังคมได้มีการกำหนดไว้ค่ะ ซึ่งในเรื่องของโรคมะเร็งทุกชนิดนะคะ เป็นโรคที่อยู่ในความคุ้มครองของสิทธิประกันสังคม สถานพยาบาลตามสิทธิ์ที่ผู้ประกันตนเนี่ยเลือกที่จะต้องการที่จะไปดูแลรักษานะคะ ผู้ประกันตนตั้งแต่ตรวจวินิจฉัยจนสิ้นสุดการรักษาค่ะ ส่วนกรณีเกินศักยภาพสถานพยาบาลตามสิทธิ์ จะต้องส่งตัวผู้ประกันตนเนี่ยไปรักษายังสถานพยาบาลในระดับที่สูงขึ้นค่ะ สำหรับการเพิ่มสิทธิประโยชน์ในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการช่วยให้ผู้ประกันตนที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งเนี่ยได้เข้าถึงการรักษาได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ผู้ประกันตนที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง สามารถเข้ารับการบริการตามสถานพยาบาลที่ผู้ประกันตนเนี่ยมีความประสงค์ที่จะไปรักษาได้เลยค่ะ โดยสำนักงานประกันสังคมจะทำการคัดเลือกสถานพยาบาลที่มีศักยภาพ ทั้งในด้านของการให้เคมีบำบัด การรังสีรักษา เพื่อที่จะรองรับการดูแลผู้ประกันตนให้ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงค่ะ ทั้งนี้นะคะ สำนักงานประกันสังคมได้มีการเตรียมระบบแอปพลิเคชัน ซึ่งให้บริการครบวงจรในการติดตามการรักษาแล้วก็ส่งต่อข้อมูล โดยผู้ประกันตนสามารถเข้าไปดูรายชื่อสถานพยาบาล แล้วก็ช่องทางในการที่จะสื่อสารส่งต่อข้อมูล ระหว่างสถานพยาบาลตามสิทธิ์กับสถานพยาบาลที่ผู้ประกันตนประสงค์จะไปรักษา เป็นไปตามมาตรฐานทางการแพทย์ พร้อมกันนี้นะคะก็จะมีการกำกับติดตามประเมินผล แล้วก็การเข้าถึงบริการ และรายงานผลต่อคณะกรรมการการแพทย์ ตามที่มติเนี่ยเห็นชอบ เพิ่มช่องทางให้ผู้ประกันตนเข้าถึงการรักษาโรคมะเร็งได้อย่างสะดวกแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ โดยหลังจากนี้นะคะจะเร่งดำเนินการเตรียมเสนอวาระต่อคณะกรรมการประกันสังคมในเดือนถัดไป เพื่อที่จะให้คณะกรรมการประกันสังคมเนี่ยเห็นชอบแล้วก็เตรียมการออกประกาศมอบสิทธิประโยชน์ต่างๆ ให้แก่ผู้ประกันตนค่ะ และถ้าหากว่าดำเนินการออกประกาศแล้วเสร็จสำนักงานประกันสังคมก็จะทำการประชาสัมพันธ์ เพื่อแจ้งแนวทางการเข้ารับบริการ แล้วก็รายชื่อสถานพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการให้ผู้ประกันตนได้ทราบนะคะ ผ่านทางช่องทางเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมที่ www.sso.go.th นั่นเองนะคะ ฉะนั้นนะคะสำหรับผู้ป่วยนะคะที่มีสิทธิประกันสังคมหากคุณผู้ฟังหากป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะ สามารถเลือกโรงพยาบาลในการรักษาได้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐนะคะ หรือว่าโรงพยาบาลเอกชน แต่ทั้งนี้นะคะก็จะต้องเข้าไปดูก่อนนะว่าโรงพยาบาลที่อยู่ในสิทธิประกันสังคมเนี่ยมีที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็เราอยากจะไปรักษาที่โรงพยาบาลไหนก็สามารถเลือกกันได้ตามที่เราเนี่ยต้องการเลยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเราอยากจะรักษากับโรงพยาบาลนี้เราไม่ได้ต้องการรักษาโรงพยาบาลนี้ เราก็สามารถที่จะไปดำเนินการได้นะคะ โดยมีการแจ้งไปยังทางประกันสังคมนะคะ ซึ่งก็เป็นการให้บริการพี่น้องประชาชนที่เป็นการเรียกว่ามีช่องทางเลือกให้เราเนี่ยได้เลือกเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะ